สบายดี สวัสดีพี่ FC ทุกคนเด้อมื้อนี้ก็พบกับช่องของดรีมด้าสาวน้อยล้องชานมื้อนี้ทุกคน
พากันมาเยี่ยมบ้านพ่อ
พากันมาเยี่ยมบ้านพ่อ
บ้านหลังใหม่
บ้านหลังใหม่น้องดรีมและแม่เวยบ่ได้ขึ้นมาด่นเติบ
เด้อ
บัดขึ้นมาหืออย่างเจนเป็น
มีการอันมีผ้าม่านกังเด้อทุกคน
ผ้าม่านกัง
เพิ่นว่าพอแล้วว่าลำบากแห้งสัตว์มาส่วนบ่ได้กินข้าวฝนพระฟ้าลมแห้งโหเพิ่นจัดตุเพิ่นจัดบ้านใหม่เฮ็ดน้อยๆกระทัดหัด
กระทันหัดเอ้ยพ่อมินิมอล
แอมอย่างดี
แอมอย่างดี
แอมด้วยกระแตไม่เฮีย
กระแตมาเฮียจะทนกันไหน
หมูด้วยสังกะสี5แผ่น
เงิน
งบน้อย
งบน้อยเงินหอมเลยเพื่อน ไอ้ทุกคนนี่มีโต๊ะออมนะอย่าว่ามัว โต๊ะกินข้าว
ธรรมดา
ธรรมดา นี่อันนี้ก็มีผ้าบางทีแบบแดดส่องเอาลง
ฝนตกฝนพระ
ฝนตกฝนพระ
ตอนนี้กำลังสีโก้สิโตต่อเติม
สิต่อเติม อันนี้อันสาเหตุที่พอแล้วอ้อมนี่ฝนตกมันยังซุ่มๆอยู่เลย
โดกบุระ
โดกมันเลย นี่วันนี้ก็จนแตก พอแล้วก็เลยตัดสินใจอ้อมหมดเลย ดีนะไว้ประตูพร้อม พอไว้ประตูดีกว่า ไข่แล้วก็อัด
จู่กันได้ขอแพงดิ
อ๋อ นี่ทุกคนพอแพ้ถ้าเอานี้ลงปุ๊บก็เป็นประตูเรียบร้อย ลืมสังเกตดีประตู เดี๋ยวลองเอาลงดู อึด เนี่ย
นี่มันเห็นไหมนี่
ซึ่ง อุ้ย นี่ทุกคนประตู
ส่วนเรียบร้อยเลย
ประตูมินิมอล ชื่อ เห็นแล้วมือซื้อนุก่อนใช่ปะ แต่เอาขึ้นเขาก็เอาขึ้นมาแบบนี้ เอาขึ้นยาก นี่ เจ้าของเฮือนอันนี้ โอเคทุกคนก็ชิประมาณเลยตู้พอแล้วตึงตึงมีวิวให้เบิ่งพร้อมนะ นี่ซองเบิ่งนี่ก็สิเห็นวิวปัดโท นี่ทุกคน พอแล้ว
สบายดีเด้อ
เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้าน
กระท่อมเขาเอิ้นเนาะ
กระท่อมเพราะสิย้ายเฮือนนะพ่อ
ต้องหับสู้กระท่อมใหม่
บนกระท่อมปลายนาเนี่ยกระท่อมปลายภู
กระท่อมปลายภูนี่ทุกคนทางนอก พูดนะ แอมย่างดี แล้วก็กำลังที่ต่อเติมทางนี้ออก บ่มุงอะตี้วันนี้
มายามนี้ได้ยินเสียงน้ำตกเนาะ
แม่น้ำตกอยู่ทางลุ่ม เดี๋ยว
เอ๊ะบ่มุงสิได้มันกระพะ
เดี๋ยวตอนสิเมือน้องดิมค่อยถ่ายให้ เพราะว่าอยู่ทางกองน้ำ
วัดทางไฟพ่อนี่นะนี่ อนาคตพ่อเย้มายาง
อนาคตพอแล้วสิมานอนสวนยาง นี่วันนี้ไอ้เวิร์นเช็ดวันดังไฟ
ผ้าติดมือ
อ้าวพาดึกมือ เนี่ยยังมีไม้อยู่เลย พอแล้วสิต่อเติมไปส่ำใดเดี๋ยวมาเบิ่ง
คิดฝ่ายลำ
พ่อ บ่เฮ็ดอยู่อีกบ่เฮ็ดตุ่มตุ่มนึงอีกอยู่ถึงว่าบางทีย่างขึ้นไปโอ้ยค้านย่างลงมานอนอยู่พุ่นเลยตอน
นี่ก็บ่ได้เวียกได้งานอะไรเลย
เฮ็ดแต่โต
ก็อยู่บนไหนก็อยู่ตู้ก็
<laughs> เมื่อยแล้วก็ย่างเข้าตู้ แล้วก็เฮ็ดอีกอันหนึงอยู่กองหั่น
เฮ็ดไว้ให้น้องดีมานอนคิดอย่าง
หอ หอ อุ้ย นี่ทุกคนธรรมชาติรอบๆได้ยินเสียงน้ำตกพร้อม นี่ของเขาเจ้ายังแบบเป็นตะเย็นเนาะเปิดอยู่วัดของ <laughs> พอแล้ว ถึงนี่ทุกคนสวนยาง
ได้นอนเด้นอนคืนมานอนแอมก็คือว่านอนคือยานนอนบ่หลับ
แมน มานอนเฝ้าสิวะ สวนยางแถวนี้ก็เริ่มใหญ่ละ
แล้วชอบผู้แลเฮ็ดไว้พักไว้ผ่อน
นี่เอาธงมาด้วย
ไว้พักไว้ผ่อน
เป็นทาง
ดึงดึง
โอ้เก็บน้ำกินแล้วก็
เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนตอนใกล้สิกลับเดี๋ยวน้องดีมจะไปถ่ายน้ำให้เบิ่งว่าเพราะว่าตอนย่างขึ้นมาน้ำโคตรไหลเลยไหลแหงพร้อม นี่ก็จบการรีวิวตู้พอแล้วเพียงสนี้เดี๋ยวสิจังไหนสิไปตัดต้นนั้น
ตัวไหน
ต้นนั้นแม่นบ่
แม่น
<laughs> เดี๋ยวเบิ่งคลิปต่อไป นี่ทุกคน เค ตอนนี้น้องดีมก็กำลังซีไปฮับน้องดีแล้ว ฮะ อย่ารถเด้ โอเค เบรกบ่ดีติ
โอ้ยก็พาน้องเงินก่อน
เลยเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนน้องดีมจะพาทุกคนไปเบิ่งน้ำห้วยแล้วเมื่อกี้ หลังจากกับ เอ้ย ทุกคนเบิ่งป้าหกน้องดีมกำลังสิ กลับเฮือนแต่ก็ต้องไป หับน้องดีก่อน ไปหับน้องดีแล้วก็พาน้องดีมาเฮือนเพราะว่าตอนนี้ก็คลายแรงแล้วเนาะก็ต้องไอ้เมื่อไปเฮ็ดเวียกเฮือน ทุกคนเบิ่งหมากนัด อยู่นี่ก็มี โอ๊ยคัน ตอนนี้แบบเหนียวตัวไปหมดเลย ดึงตึงดึง ทางแบบตอนลงอ่ะสิบ่เมื่อยค่ะตอนขึ้น แบบชิวๆ ตอนขึ้นล่ะ พึบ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  น้ำใสอีกทุกคนเดี๋ยวหลีจะพาไปเบิ่ง นี่ บางคนก็อาจจะบ่ฮู้ว่าบ่นี่มันตูบเก่าหรือว่าเถียง เก่าของน้องดีมตอนนั้นพอแล้วเฮ็ดเถียงอยู่นี่แหละ เฮ้ยตอนนั้นรู้สึกว่ามันใหญ่เนาะสงสัยอาจจะแบบใหญ่ขึ้นแล้วเบิ่งภาพก็แบบเอ้ยน้อยลงสมัคร โอเค ตึง แล้วก็สิย่างผ่านประตู เฮ้ย ทุกคน แบบคล้ายๆ ประตูเลย แบบนี่ไง มันเป็นแบบนี้ เฮ้ย ย่างแบบโผล่ออกมาเลยอะ เฮาสิเห็นห้วยน้ำให้เบิ่ง ทุกคน มันเป็นห้วยน้ำ แล้วทางนี้ก็มีน้ำเด้ นี่ เห็นบ่ เดี๋ยวน้องดรีมพาไป Baby Rockstar ว้าว นี่ เดี๋ยวน้องดรีมพาเบิ่งไกลๆ แต่ยุงหลายๆ นี่ทุกคน ບ່ອນນີ້ກໍມີສາຍນ້ຳແถวນີ້ອະ. ດຽວຈະພາໄປເບິ່ງບ່ອນນີ້ດີກວ່າ ເພາະວ່າມັນໜ້າຈະງາມກວ່າ. ເບິ່ງຕົ້ນຢາງເພິ່ນ <laughs> ຝົນຕົກແຕ່ລະອັນ ນ້ຳຈົນຖ້ວມ. ວ້າວ ຍ່າງລົງມາກໍຊິແບບ ສຽງນ້ຳແບບແຮງມາກນະ. ปุ๊บ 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 ปุ๊ບ ນີ້ສາຍນ້ຳ ອັນນີ້ຈະເປັນສາຍນ້ຳນ້ອຍໆ ລົງມາແຕ່ພຸ້ນ. ຍຸງຫຼາຍຂະໜາດເລີຍ. ແຕ່ບ່ອນນີ້ບໍ່ມີສາຍນ້ຳຫວາ. ຈະບອກວ່າຍຸງໂຄດຫຼາຍ ຍຸງໂຄດຫຼາຍເລີຍ ເນຍ. ອຸ້ຍ ຢາກອາບ ເສຍດາຍຍຸງຫຼາຍ ດຽວມື້ໜ້າພານ້ອງດຣີມມາອາບ. ນີ້ທຸກຄົນ ດຽວມື້ໜ້າພານ້ອງດຣີມມາອາບກ່ອນ ມື້ນີ້ຍຸງຫຼາຍໂພດ. ນ້ຳຄືໃສແຮງ ແລ້ວກໍຊິໄຫຼພຸ້ນ. ໂອ້ ບໍ່ໄຫວ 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 ຍຸງຫຼາຍ ຍຸງຫຼາຍ ຍຸງຫຼາຍ. ນີ້ ນ້ຳໄຫຼແຮງອີກທຸກຄົນ. ນີ້ ແລ້ວກໍປະເດັນຄືຍຸງກໍໂຄດຫຼາຍ. ດຽວກໍຊິໄປຫາໄອດີລະ. ດຽວມື້ໜ້າຊິພານ້ອງດຣີມມາຫຼິ້ນນ້ຳທຸกคน ມື້ໜ້າ ມື້ໜ້າ ມື້ໜ້າ. ມື້ນີ້ແບບຍຸງຫຼາຍໂພດ. ນີ້ ມີຫ້ອງນ້ຳເຢັນເລີຍ. ເຮ້.